ขุดโพสสาวใหม่หนุ่มกลาหลังประกาศจบชีวิตคู่27ปีเผยชัดความสุขคืออะไรเรียกว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเลยทีเดียวเมื่อนักร้องชื่อดังหนุ่มกลาได้ออกมาเปิดใจเตรีมยมหย่าพันรยาคุณจูนดคู่ชีวิตที่คบหาจนแต่งงานอยู่เคียงข้างกันมานานกว่า27ปีหลังตกเป็นข่าวนักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่นทับรอยเมียหลวงจนกลายเป็นกระแสวิพากวิจารณอย่างหนักในโซเชียลล่าสุดหนุ่มกลา ได้ไลฟ์สดชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊กว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษแฟนเพลงต้นสังกัดและครอบครัวขอโทษที่ทําให้ผิดหวังและทําให้ทุกคนเสียความรู้สึกจากสิ่งที่เกิดขึ้นขอน้อมรับความผิดทั้งหมดไม่มีคาแก้ตัวพร้อมกับประกาศยุติชีวิตคู่27ปีล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์ของสาวรายหนึ่งซึ่งคาดว่าเป็นสาวคนใหม่ของหนุ่มกะลาซึ่งเจ้าตัวเป็นถึงซีอแบรนด์ มาอวดความร่ำรวยและความเซ็กซี่ให้เห็นอยู่เสมอโดยเธอได้โพสต์ข้อความเอาไว้ระบุว่าความสุขของคนอื่นคืออะไรเราไม่รู้แต่ความสุขของเราคือการได้อยู่ได้นอนกอดคนที่รักคนที่เขาเลือกและรักเราฝันดีค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีต่อใจรวมทั้งข้อความที่มีคนไปเตือนเจ้าตัวแต่ก็โดนซัดก,กลับมาหน้าหงายทีเดียว